Time to play the game. Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can
กัดเน็ต
แมนมันเน็ตนะบักของเลยตะกี้เนี่ย
ทำไมก็ได้บุ่มบุ่มมาป่ามัน
โอ้โหมันแบบเลย วันนี้จะไปพิทักษ์โลกเนาะ
บุ่มได้ก็ดูเลือดมาอันอ่ะ
เอาไปพิทักษ์โลกก็ได้
อืม มวยไทยจะแบกเอง
เนี่ย
เนี่ยนี่เหรอ เดี๋ยวมันมาแท็กกลางนักเนิบดีนะ
โอ้แล้วซะมาปะไอรี่พรกะ กับกิวเดอร์เหียอย่า อันตัวยับเนี่ย
จริงเนี่ยที่อ่ะ
ซีซีหนาขนาดทีมเขาอะ กิวเดอร์อะคิกซี่อะไอรี่อะซีซีเขาอะ แล้วมาปะปา เมตาใช่ไหม แรง SSS กันนะอาจารย์ดอยเหรอ บ่ะลำพอบ่ะนี่หมกได้ไปเรียกไอ้หยังเนาะ
มันจะเป็นเลขหยัง
เดี๋ยวกันเซตนะ
มันต้องเจอ
เจอ
ลูกกุยสถานฟ้า
เจอด้วงสายขี้
ต้องใส่ขี้เนาะพี่เนาะ
ด้วงสายขี้นะด้วงสายขี้นะ
ขอเข้มๆเด้อขอเข้มๆเด้อนะ
มีการออกจอกเกาะนะ อย่างอุลตร้าแมนเนี่ยไหนว่าพระตอง
อุลตร้าแมนพี่บ่บุ่มบ่บ่ำดิพี่ทักโลก
มาให้เข้าแดงเขาแล้วเว้ย
หลักอะ
เข้าลง
เข้าไหนก้า
เข้า
เข้าเข้า
เจ็บมาบ่ะไอรี่เจอไอรี่อันเคิร์ดออฟเดตว่ะ
ผมเข้าฟ้ามละ อันนออันนอสองมัดนี่ลงเกิงเลยนะเลือดอะ
อ่ามวยเฮาไป ล่าวะ
เนี่ย
ได้ฟ้าก่อได้ฟ้าก่อ
ผมได้สักกำ
กับมันมาเอาขี้กากเนี่ยมันจะมาลุยละ
ด้วยกัน เนี่ยเน็ตใจ
ไอรี่ดักกันมาคีล่ากำลังจะไปนี่แดงนะ
กีฬากำลังไปแดงเด้อ
นี่ ตาย
ตายได้กับพี่ไปอยู่ได้เลยไง <laughs> ค่าปลามันได้คุ้มอยู่แลกปลาอยู่เฟิร์สบัตตุยอย่า
นี
เป็นได้
่
นี่ มวยไทยก็มานักมวยไทยนะ
ไปเอามังกรน้อยดีกว่า เออหัวเขาทับมันกำตึก
เออมันตัดสินใจบาเด็ดขาดนะลูกพี่อะ ไอ้นะเข้ามังกรน้อยเลยเว้ย
โอ้มันฮะ
นะ
ไปเอามังกรน้อยดีกว่า มา
คือปะเนงหวดกลางอะเนาะอีน่ะ
ตายแล้วเว้ย
ย่ำกำเดียวก็ยวาดแล้ว
มันซีก่อนอ่ะ
เอ้
เออ
อู้
ย
ไอริมันซีอ่ะ
โดน
บัดตายเว้ย
เข้าแสบมาเตะอะ
ไปได้เฝ้าบูละ
ตายนะหมอแอนนะ
ตายกะมันเป็นหยัง
เดี๋ยวกะใจเย็นกะ
ดีเลยมันมาหูบบูเขากัน มันตัวอย่างมารู้สามตัวกันอ่ะ
แตก แล้วลูกพี่มันแฟบนี่สิเนี่ย
พี่หาในน้ำแบบแบบเออ เอา
ไปแล้วมันไปแล้ว
บินละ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  โอ
มันหนี้ได้
บ่ได้ละ
มังกรน้อยสีมังกรน้อยจะได้มั้ง
หลุม ได้จะแย่เว้ย
เออหมอนตายลุมก้อนน้อยพี่ไปเอาเยอะเฮ้ย
เออ ไปละ
<laughs> พี่มันพอแมปกันนะมันสีเทาๆวะหนู
เล่นหลุมดีกว่า
ไปไปโอต่อไปโอต่อ
ไปโอ เล่นได้เล่นได้อ้อมไปหลังเลยพี่อ้อมไปหลังเลย มา ลุงทองกิลเดอร์
อีนี่ดักค่าไอ้ไหนเพื่อไอรีเนี่ย ไหนบ่ะไอ้แชมป์ไว้ ปิกอีเจ๊กะปิกเอากะ ไอรี เกียบตายเนอะ
ไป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 
แม่กำลังแบกไก่อยู่
ไอบินไปละ เออ
มาพี่มาเลยไอรีมันจะตายนะมาเลย หกเย็นน่ะ
ตีหมด
ดูดอกว่าวเฮ้ยน้อยเดียวนะ ได้เลยได้เลยงั้นกะเออล้มได้เหรอ
โลมได้นะ
มามามาเอา
เดี๋ยวอันตีมีแล้วนะ
ผมนี่ครบวงจรเลยนะเนี่ย
มาตีมาละอันตีมาละอันตีมาละ
เนอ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 
เอาตัวไหน
ลำจ่วยกันมั้ง
ได้เหรอหมอ
ไม่หรอ เออ
เอากล่องดอกว่าวอ่ะ
เป็นหยังปลาเขาฆ่าปลาเปิ้น
แน่นอยู่
โหดเกิน
เนี่ย
อยู่ไปได้
ออกที่บะบอกจอเกาะแล้วนี่
นอกเจาะก็พี่ไปเจาะอย่างเข้าอ่ะ <laughs> มันก็โบเข็นนะกันลูกพี่
ออก
ฟาร์มก็แจ้นะถ้าหมอเจาะก็อ่ะ
ดอกว่าเว้ย
เมตาใหม่น้องพี่เอ๋ย
ดอกไอ้ขวางดอกในป้อมเกี่ยวเปล่าอ่ะฟิวอ่ะ มังกรน้อยเลยเว้ยฮะนี่ ทำตัวแล้วกันอ่ะ
อันติใส่ก่อน สองตัวก็น่ะ
ไม่ได้ปีกอะ
กีฬาไปตายแล้วจ้ะ
วาบอ่ะวาบละวาบละวาบละ
ไปไหนเอ้
เรียบร้อย
ย
ตัวเดียวลีเจนดารี่
ตัวเดียวดีเจเดลี่เนาะ
กีฬาไป ที่ดักแดงนั่นเลยดักแดงเลย
เอาละ มาไปทางไหน
นี่ฝั่งบินเนี่ยนะมันแม้แล้วเหรอเอา
มาแล้วเนี่ย <laughs> ให้หามาได้กี้ละ
เนี่ย
Has been defeated.
ป้อมบนพี่ป้อมบนเราต้องเล่นป้อม
หมดเกิน
An enemy has been defeated.
เออที่มีลูกไปเหีย
จะขึ้นพลอยกันมันไปคิดแลไป
Destroyed a tower.
2,300กับ3,100สู้มันได้เลยเนี่ยมา
หมดครับ
สบายมาก
พี่เวท 2,000 เบา
ตังมันห่างตังมันห่างตังมันห่าง <laughs> ตังมันห่าง
ๆมาแล้วมาแล้วมาเลย
มันลาดผมอยู่ กำลังใส่เดียวกันเนี่ย หนึ่งไปไหนหนีมาตีป้อมเจ้าผมแหละ
เอาคีล่าจะเอาคีล่า
อีเจนกูกำเฮ้ย
อะไรแม่บอกว่าเห็นมัน
โอ้ผมได้อัดคลิปแล้วเนี่ย
คลิปดีเจนนี่อ่ะ <laughs> ขลาแม็กว่าได้ขลาแม็กอ่ะ
อะไรแม่บอกว่าเห็นมันเมื่อกี้นาทีเนี่ยแหมล้อม อ่าไอริโดนไปหนึ่งดอก เอาบอเอาบอ
เดี๋ยวไอ้เอามาเอาไป
เดี๋ยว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 อ๋อมาเตวงละ
นี่
โอ้เบย
จะเตวงละ
โดนเบยโดนขี้แหล่เข้าอ่ะตายเขาตีอ่ะ
Legendary.
ชิปศูนย์เฮ้ยชิปศูนย์เฮ้ย
มีฮันนะมีฮันนะ
An ally has been defeated.
เออบัดตาย
มัดเดียวแตกครับ
เออโดนชัดดาวเหรอโดนชัดดาวเหรอ <laughs> เลี้ยวเลย
มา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 ต่อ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 
เฮ้ยโดนใส่เลย <laughs> โดนใส่โมโคเลยอะพี่อะตายตายอะตาย หันนะหันนะผมหันนะ
อยู่ตึงบัดได้
โดนใส่โมโคผมอะวะ
ก็นึกว่าไวโอมันมีท่านเนี่ย
โดนใส่โมโคผมอะวะ
ก็จะชัว แหงเกิน
มาคลองมาคลองมาอะแหงเลยอ่ะ แหงเราคลองเลยพี่มา
แหงละ
แหงเราคลองเลยมา
อะไรเปิดเลย
บิวโดนคลองตีไว้เปิดก็จะ
โอ้ยาวกะไอ้ลี่ยาวกะ
มีเลือดนะผมมีเลือดนะ
ที่บ้านก่อน
ผมพลิกแล้ว
ไวโอนี่ท้าทายอำนาจเลยเดี๋ยวมันต้องเจอนะ
อะไรอำนาจกะ โอ้ยปล่อยห้าเนาะ
ก็ได้อยู่ปล่อยลุ่มก็ได้อยู่ ที่จริงต้องปล่อยบนเพราะเราจะมามังกรอ่ะหันล่ะหันเขาโพบนสามตัวเนอะเขาโพบนสามตัวเนอะ
แม่นแล้ว กลางละเข้ากลางละ
แดงแดงแดง ไม่ได้นี่เลย
เราจะขึ้นแดงละมาตีรอบไปก่อน กีล่าไปไหนจ๊ะ ไปไหนมึงอ่ะ อืม
เออ
นอนสล็อต
เออมาได้ควาด
หมดทีม
เนี่ย
คิวสักคำ
ครับหมดทีม
หมดดงหมดดง
นี่ถ้าเบียเฟียดนี่พิมพ์ใส่เพิ่นละ
โอ้ได้อยู่
ได้สี่ตัวรวด
ไม่กล้าไม่กล้า
เป็นเมกาได้ผมค่าคีล่ารู้
เออ
<laughs> เมกาบัดได้
มาที่แมงก๋ำปุ๊งก็ได้นะ
เนี่ยเดีย
ก็ท่อทับขนาดเนี่ยเลยนะฮะ โอ๊ย ออกไหมหมุนอย่างอ่ะ
คิกซี่ท้าทายอำนาจกับคิกซี่
ไอ้ห่านั่นมันลาดไปเหี่ยนะ
เอาไปหนึ่งหมัด
มันสกิลสองมันนะ
บลาตะเอ๋อกล้าเตอะ
โชว์โชว์ลำป้อมคาป้อมE-Sports
ไวโอหนีคำซี่กะ
อยู่ได้ไง
คิดว่าจะรอดกับไวโอ คิดว่าจะรอดกับน้องเอ้ย
เนี่ย
เห็นก
เฮ้ยไม่ได้ลาดคืนเลย
็ น่าเลย
เดี๋ยวลาดเลย มา
มาเดี๋ยวนี้เล่นลาดกันเนาะ
อืม
เฮ้ยชอบอะ
ชอบใจแบบเป็นลาดคีล่าตัวเดียวได้อะ
แต่ว่าบอกเจ้าก็อย่าง นอกที่
ลูนาเมแต่เหรอไม่เอาเหรอ
ไอรี่เอ็นเนาะละเดียวเนี่ย
มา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 
เอาป้อมหลุมกันไหมเพื่อความชัวร์ไหม
มาสามทางกันไหม
คลองเอาคลองดีกว่าไป
ได้ได้ได้
แจกอย่างละไป
มาคล้องกันดีกว่า
ถอยอะถอยอะเฮ้ยอย่างเงี้ยนะหมอน่ะ ถอยกำถอยไป
มันไปได้ยายแบงค์
เฮ้ยมันจะกดตีรู้แหละ
เปิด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 
มาแล้วเด้อ
มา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 ยอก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 
พี่ผมเล่นได้อ่ะพอเลือดผมนี่ค่ะใจเย็นค่ะลุย เอามังกรน้อยครับนะ
เอาไปปล่อยในป้อมก็ได้ปะ
พี่ใจร้อนเกินอ่ะ
มายอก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 
เอาละกะ
เออ จังใดหมดเนี่ย
กลางเนาะ มา
เก็บแข็งไว้อยู่นะ จะฆ่าฉันเหรอ
โอ้ตายครับพี่เลย
เลี่ยมกลับไปเลี่ยมกลับไปเลี่ยม
เออเยอะอ่ะ
โอ้ตายอยู่อะ บึกเอาอะ ลุงทองนะกะ เรียบร้อยลำแล้วเรียบร้อยหมดดง
หมดดงหมดดง
เอาไอรี่ดีกว่า
เป้าหมายก็คือป้อม
ได้คลิปอยู่พี่ผมอัดอยู่เหรอ
ตีป้อมก่อนแล้วก็ออกมาก่อน
ได้คลิปอยู่ในผมอัดอยู่
อัดอยู่เหรอ่ะ
อัดอยู่
มันไม่ได้อัดด้วงนะกา
โอ้อาติว่าว
แน่นะ ตายกับตีเอ้ยนึกว่าวนแบบว่ากูยังมาดิ มันโดนคัดกับมาแต่กี้
ครับ
ไอ้ปุ่งอติแล้วนะ โดนคัดอีกไปเจ๊กอะ
ไม่ใช่ได
ฮะ เออเดี๋ยวพอได้คลิปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สีมันจะน่ะสกิลหนึ่งใส่ไอ้อะ แล้วมันโยกไอ้อะเจ๊กอะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เนาะ
ระยะมันเหมือนถึงรู้
ใช่กับตีอ่ะขืนเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ30บวก
เนี่ยขอ30บวกเฮ้ย ตายละอันนี้ป้อมอันนี้ละเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วมีใครกันละ30บวกแล้วรู้39แล้วรู้
ใจใหญ่สกอร์หน่อยเจ้า30ตัววะ เออตายอยู่หมอ
เอ้ยได้สาวเอ็ดตัว
เนี่ยนะก็เล่นเปิดไปเลยครับ
แล้ว
ไปไทยมันออกมาไอ้
<laughs>
บันเทิงอยู่เนาะทำเนี่ย
คือลาดก็ได้อ้อย <laughs> นี่ก็มีกะ
บัลลาดก็ได้
7.3อยู่